นี่ไงอันนี้พี่แคนหรือเปล่าโอ้โหครับไง และคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับ สี่ดาวแคสลายนะครับผมนี่ก็คือจ็อบดอสันเองนะครับผมผมคิดว่าใครหลายคนเนี่ยที่เล่น pb อยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับเอ่อเมื่อ หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเห็นเขาบ้างแล้วนะครับผมเองก็เห็นเขาเหมือนกันนะเออแต่ก็ไม่ได้คุยกัน เพิ่ <laughs> งได้คุยกันไม่กี่วันนี้เองนะครับอ่าก็นะครับนี่ครับ นานๆทีเนี่ยผมจะได้เล่นตัวของคนในแคนตัวเองสักทีนะเออนานๆทีจะได้เล่นนะครับผมและนี่ก็คือสี่ดาวแคนสลายจ็อบดอสันนั่นเองนะครับผมพูดถึงแคนสลายจะนึกถึงอะไรเป็นอันดับอันดับแรกนะครับก็แน่นอนนะครับว่าในส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ต้องนึกถึงลูกซองนะครับผมอ่าแต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยก็อาจจะแบบนึกถึงจะแบบเอ้ยมาโคสลายมาโคอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ อันนี้ก็เราก็รับรู้ดีนะครับผมอันนี้คือความจริงนะ นะแต่ว่านะครับสลายตั้งซองครัวเนี่ยสับสนอยู่แล้วไม่ต้องห่วง น่าไหนดูซิว่า ตัวแคนสลายเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมนะตัวแคนสลายนะครับพูดถึงแคนสลายเนี่ยแน่นอนก็ต้องลูกซองถูกไหม ลูกซองเนี่ยต้องเป็นหลักอยู่แล้วถูกป่ะเออซองดำซองควงซองอะไรเนี่ยซองไซก้าก็มีนะมันเป็นของแบบเขาเรียกว่าไง มันเป็นของที่ต้องมีอยู่แล้วนะครับนะ อ่ะเลื่อนดูแล้วกันนะปืนกลสไนอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมีนะครับ เห็นป่ะลูกซองเนี่ยจะเยอะนะครับลูกซองเนี่ยจะเยอะแบบว่า ปกติเนี่ยจะเยอะกว่าปกติหน่อยนะครับอ่าเห็นไหมซองซอมบี้นี่คือแบบพร้อมรบนะครับ เอออาจจะมีไม่ถึงร้อยวันเนี่ยนะครับผมแต่ก็นะครับมีแบบหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับอ่าตัวละครผีนะครับอ่าตัวไอดอลก็มีนะครับ อ่าเห็นไหมอ่าหน้ากาก พี พี เอ็น ใช่ป่ะน่าเห็นไหมนี่แหละนะครับ พร้อมด้วยลูกซองซะมากกว่าเดี๋ยวนะ เอ่อไม่มี reload ไวเหรออ๋อนี่ไง อ่า reload ไวต้องมีนะครับผมในการเล่นปืนลูกซองนะครับอ่าเดี๋ยวไปหาห้องเล่นดีกว่าครับผมพูดถึงแคนสลายก็ต้องนึกถึงปืนลูกซองเป็นธรรมดานะครับแคนสลายไม่มี buff แคน แน่นอนว่ามันเล่นยากอยู่แล้ว เพราะมันจะสับไม่ค่อยพลิ้วเหมือนคนที่เล่นซองทั่วๆไปที่มี buff แคนนะครับ ก็ได้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำไมตอนนี้ผมไม่เล่นตัว ตัวตาลูกซองคูหรือตัวผมเองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวดูการสับในคลิปนี้แล้วกันว่าจะสับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตายแล้วโอ้ยตายแล้ว อืม จบเลยจบเลย จบแล้วจบแล้ว อืมเน้นในยิงโดนทุกนัดเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากกว่าการสับไวนะครับอืม อืมมา เป็นคำถามครับคุณดูคลิปนี้ <laughs> โอ้โหไม่น่าติดเล่น ขออภัยในความติดเล่นนะครับเมื่อกี้แม่อยากติดเล่นหน่อยนะครับเพราะว่า เขาเห็นเห็นเขาโผล่แต่หัวนะครับแต่ก็โดนหัวเราเข้าไปเต็มๆเลยนะครับ headshot you know นะครับผม headshot you know นะครับสุด โอ้ตัวพิบตัวพิบโอ้โหตัวไอดอลครับวิ่งไวครับผมร้อนเลยร้อนเลยดอกนี้ร้อนเลยปาระเบิดขึ้นไป เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นนะครับสุหล่อใจเย็นนะ มาโป่งน้ำนะครับ มีคนเล่นลูกซอง ไม่ได้นะ นายจะทำอย่างนี้ได้ สวยทำดี โอ้ย headshot you know นะครับสุหล่อ โอ้โหจะไปเอาตัวยิงฟรีทางขวาซะหน่อย เรียบร้อยมีคนโดนเหล่าครับ เฮ้ย โอ้โห ลูกซองเมื่อกี้ลูกซองยิงโดนนะ ไม่ร่วงได้ไงครับเนี่ย แม่ โดดขึ้นมาโอ้ย วิ่งมาตรงนี้ครับผมโอ้โห ไปได้แน่สักตัวเลยนะครับดูโล นี่ไงเอาดิ หลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว <laughs> ขำขำขำ นายคงจะเห็นความพยายามของเราใช่ไหมล่ะที่เราอยากจะมาเล่นกับนายแต่ทีมนายเป็นอุปสรรคต่อเรามากเลยอะนะอืม หลังปะ โอ้โห เฮ้ยหืมโป่งน้ำ เออ โอ้จะได้ป่ะ ยิงชิวเลยเนี่ยไม่มีใครไปยิงเขาได้เลยเหรอ เนี่ยจบ เนี่ยแค่นี้เอง แค่นี้เองเพื่อนอืม เราต้องเราต้องจัดการก่อนนะไม่งั้นเขาจะได้ยิงฟรียาวๆโอ้โหโดน sniper อีกครับอืมไปครับผมแต่ว่าสกอร์ฝั่งเราเนี่ยคือ ได้เปรียบนะครับ ยิงไปแล้วเก้าสิบสาม kill นะครับโอ้โหสกอร์รวมสกอร์รวม นะครับ สวัสดีครับสุรนี่ headshot you know นะครับ เฮ้ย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  เฮ้ยตูตามยิงขนาดนี้แค้นอะไรเราหรือเปล่าเราไปทำอะไรให้นายหรือเปล่าก็ไม่มีนี่ว่า หรือยังไงครับ หรือพอดีเห็นสี่ดาวการสลายก็เลยอยากยิงยาเนาะ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นก่อนหน้านี้ผมเล่นห้องนี้แล้วล่ะ แต่ว่าห้องมันจบก่อน อืมแล้วยามีกล่องเดียวด้วยไงอย่าปั๊มสองกล่อง <laughs> ไม่ได้ดู โอ้รัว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  โอ้ยมาคู่โอ้ผมเห็นตัวเดียวนะโอ้สงสัยมากระพริบ โอ้โหมาครับขวาก็มาครับผม เออสู้ยากเลย นี่ไง headshot you know เดียบจุล โอ้โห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 อันนี้พี่แคนหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหสองหัวเบิ้ลสองหัวเบิ้ลนะครับอือคมกริบ คมจัดเลย เล่นแต่ว่าเล่นอย่างนี้นี่คือต้องใจเย็นๆนะครับเล่นห้องซองนะครับเป็นธรรมดานะครับถ้าให้ผมพูดตรงๆเลยก็คือแน่นอนนะครับว่าต้องมีมาโคอยู่บ้างอยู่แล้วเป็นธรรมดานะครับแต่การที่จะจะเล่นห้องซองห้องนี้นะให้สนุกสนุกเนี่ยนะครับต้องใจเย็นๆเท่านั้นนะครับเนี่ยออกจากบ้านคือโดนเลยนะเห็นไหมออกจากบ้านคือโดนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเล่นแบบใจเย็นๆนะครับ กูใจร้อนได้ไหมกูกูเปลี่ยนคำพูดได้ไหม ไปครับผม โอ้โห นี่แหละห้องซอง คือถ้าเล่นเป็นถ้าเล่นได้เนี่ยก็มันนะครับผมบอกไว้ก่อน เออแต่ถ้าใครแบบ เล่นแบบว่าเอ๊ะ โอ้เขาปืนกลเกินนะเขายิงกันซองกลเกินไม่ไหวก็ อ่าแนะนำให้ไปเล่นห้องที่แบบยิงแบบเบาๆแล้วกันนะครับแต่ถ้าเล่นได้เนี่ยก็คือมันเลยนะเออแต่ถ้าเล่นได้นี่คือมันเลยนะ สัมผัสถึงความตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยนี่ครับผมส่วนเราก็อยู่รถไฟยาวๆครับ สับช้าครับ สับช้าครับอยู่อย่างเงี้ยแหละครับไม่ต้องไปไหนแล้วครับ เล็งอยู่โอ้ headshot you know หัวกู รถไฟมีครับผมรถไฟมี โอ้โหหน้าเด้งครับผมแม่ เนี่ยนะห้องนี้ก็ ตึงเอาเรื่องเลยครับผม <laughs> แต่คนที่ลำบากมันคือคือผมไงเออ สับช้าว่ะ <laughs> คือตัวเองก็สับสนแหละเออก็ไม่ได้สับเร็วอะไรมากหรอกแต่โอ้โหมันไม่มีบัฟไงอืม อืมแต่เขาเน้นชัวร์เว้ยช้าแต่ชัวร์ อืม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 ใจเย็นๆเห็นไหมอย่างที่ผมบอกนะครับเล่นห้องซองเนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับผมใจร้อนไม่ได้นะครับใจร้อนนอนที่แคบเนี่ยครับผม เออ โอ้ย <laughs> ในสถานการณ์ที่ฝั่งตรงข้ามได้เปรียบกว่าเราเนี่ยนะครับ พูดตรงๆเลยนะ คือใจร้อนไม่ได้เลย คือคือถ้าจะเดินเนี่ยต้องต้องคิดดีๆครับจริงๆ จากใจผมแล้วนะจากใจผมที่แบบว่าเล่นซองแบบแบบเนี้ยมาก่อนในยุคกาลีน่านะ เออ ต้องใจเย็นๆเว้ย Helmet protection ต่อไปหัวผมใช่ไหม หัวผม เฮ้ยเดี๋ยวมีคนบ้าเมื่อกี้ โอ้โหแล้วมันกองอะไรกันตรงรถไฟโอเคแบ่งกันไปบ้างพี่แบ่งกันไปบ้าง ขอน้องอยู่รถไฟนะพี่ เออ แม่งยิงยังกับปืนกลเลยเว้ย <laughs> ยิงยังกับปืนกลเลยพี่ เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย เออ headshot you know เล่นไปเล่นมาก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคนดูว่าเราจะแพ้หรือจะชนะนะครับเอาแป๊บนึง นี่อ่ะ อืม นี่ นี่ โอ้โหนี่ไงหัวกูเลยเอาละครับสกอร์จะแพ้หรือจะชนะนะครับเรามาดูกันนะครับผมตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ kill แล้วของฝั่งแดงนะครับ headshot you know นะครับสุดหล่อโอ้โหร้อยหาครับพี่ก่อนแล้วกันนะครับ สุดหล่อคนนี้มารัวเหลือเกินดำเนินของพี่หน้าเด้งโอ้โหอะไรวะน่ะยิงอย่างนี้ยังหน้าเด้ง หัวร้อนได้นะครับผมบอกไว้ก่อนอย่างนี้ มาผมก็พยายามเล่นให้ดีแหละ <laughs> พยายามให้ดีแหละเข้าใจคำว่าแหละไหมเออพยายามเล่นให้ดีแหละนี่ครับก็ พยายามอยู่พยายามอยู่สวยโอ้โหใครวะน่าเดินลุยเข้าไปนะพี่เอ้ย โอ้โหเจ็บแล้วนะครับผม ขออีกคิวเดียวครับทีมเราผมว่าทีมเราทำได้อยู่แล้วล่ะเฮ้ยแพ้ปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เย้สุดยอดโอ้โห
Red team win.
แต่การที่ผมดันไปเมื่อกี้นี่คือเป็นอะไรที่มันโคตรเสี่ยงเลยจริงๆ <laughs> เสี่ยงมากเสี่ยงเสี่ยงโดนยิงมากนะครับ
Okay, let's go.
ไหนดูซิห้องนี้เป็นยังไงจ๊ะ ไปครับหนึ่งนัด อย่าเด้อ อุ้ยอุ้ยขอโทษครับขอโทษครับโอ้โหขอโทษครับ ขอโทษครับผิดไปแล้วหนึ่งแดงมาโคกรอบแดงเฮ้ย what อะไรคือมาโคกรอบแดง เนื้อปลากรอบหรือเปล่าเดี๋ยวปลากรอบคืออะไรปะแป๊บนึง อืม เอ้ย โอ้โหเรียบร้อยเฮ้ย you know เอาละครับผมไม่รู้นะครับว่ามาโคกรอบแดงคืออะไรนะครับแต่เรารู้จักปลาปลากรอบอย่างเดียวครับผมปลากรอบนะครับอืมก็ลองกินดูนะครับ รสชาติก็เค็มๆมันๆดีครับผม อ่า ไปครับผมเมซ่า you know นะครับสุดแล้วนะครับ โอ้ที่หนึ่งทีมเราเขายิงอยู่คนเดียวเราก็แบบ ต้องเข้ามาช่วยอ่ะอืม ฉันไม่ยอมให้นายยิงอยู่คนเดียวหรอกน่าฉันจะมาช่วยนายด้วย ดูดิโคตรแบก <laughs> ทำไมฝั่งตรงข้ามเขาไม่มาอยู่ฝั่งนี้บ้างวะ โอ้โหเสียดายปะ ไม่ไม่ตุยไม่ตุย โอ้โหโอเอ ก็เหมือนกันครับห้องนี้ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับสถานการณ์ในเกมนะครับอืม อ่า อ่ามีในบ้านนะครับโหเป็นธรรมดามากเลยเล่นปืนกลนี้ต้อง มีคนแบบคอยยิงจากบ้านเนี่ยอันนี้อันตรายสุดๆ เจ็บ ซุ่มยิงบ้างแล้ว เอาแล้วเว้ยมีเดือดมีเดือดเอาเว้ย มีเดือดมีเดือดอ่า <laughs> ต้องใจเย็นๆกันนะผมแหมรู้นะว่าโดนยิงแล้วมันน่าหงุดหงิดขนาดไหนนะ เออ โอ้โหเรียบร้อย <laughs> เออต้องใจเย็นๆนะครับคนที่แบบว่าโดนแบบเอ้ยโดนซุ่มยิงอะไรเงี้ยเออเข้าใจนะมันอาจจะแบบ มีการที่แบบทำให้มันน่าหงุดหงิดขนาดไหนนะก็ เป็นเรื่องธรรมดานะฮะเออผมก็หงุดหงิดเหมือนกันแหละแต่ว่าเราต้องใจเย็นเออ <laughs> เนี่ยไปไวเชียว <laughs> เอออ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับก็ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วนะตัวแคนสลายจ็อบดอสันนานๆทีผมได้เล่นตัวคนในแคนเวลาผมเล่นตัวคนในแคนเนี่ยผมโอเคนะเออเพราะว่าแบบ อย่างน้อยก็แคนผมเองแคนสลายด้วยเป็นแคนที่ผมชอบและเป็นแคนที่ผมอยู่นะครับผมนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบแคนสลายคนไหนลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูแล้วกันนะครับผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm